สวัสดี FC แฟนเพจครับผมวันนี้ผมพามาดูรีวิว Honda City นะครับ สีเทานะครับผมวันนี้ลูกค้านะครับจัดใส่ล้อแม็กขอบ 15 นะครับ หน้าเป็นกว้าง 7 นะครับ หลังเป็นกว้าง 8 นะครับ ตัวนี้ออฟเซ็ตสวยๆนะครับ ดูนะครับ หลังกว้าง 8 หน้ากว้าง 7 นะครับออฟเซ็ตสวยๆเลย ตัวนี้รัดยาง 195 55 นะครับผม ยางคู่หน้าเป็นยางใหม่นิก้านะครับของไทยนะครับยางคู่หลังเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับ ชุดนี้จบที่ราคา 8,900 บาท ลูกค้ามีล้อเก่ามา turn นะครับ เพิ่มเงินแค่ 5,000 บาทนะครับ พร้อมใส่ถ่วง4ล้อพ่นสีดุมนะครับผมบริการ สลับยางนะครับ หลังการขายนะครับ 10,000 กิโลนะครับ สวยๆเลยครับรีวิวรอบคันครับ ไม่ล้นนะครับผมหน้า 7 หลัง 8 ดูครับล้อหลังออกนิดเดียวครับผม นิดเดียวครับผมล้อหน้าไม่ล้นเลยครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Honda City นะครับ ล้อสเปคนี้นะครับ เป็นงาน Auto Option นะครับ งานไทยนะครับ สวยๆเลยทำสีทองฟอสนะครับ นี่ครับ โดยรวมด้านหลังนะครับ รีวิว สวยๆเลย ยังไงแล้วก็ ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะสร้างผลงานการรีวิวรถนะครับ แต่ละรุ่นใส่ล้อแต่ละลายนะครับ ให้ชมผ่านทางช่องทาง Facebook ทางเพจแล้วก็ทาง YouTube ครับผม เดี๋ยวไปชมภาพนิ่งครับ